สัปดาห์ที่แล้วจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีกลายเป็นคลิปไวรัลในโลกออนไลน์นะคะ นี่เป็นฉากที่สะสะค่ะ ซึ่งรับบทโดยนักแสดงเมียนมาดาวไร่รำกับนุชนาถในร่างนางปิ่น ซึ่งรับบทโดยตังตังณัฐรุจี ในการแสดงอีเหนาตอนบุษบาเสียงเทียนค่ะ ความเดิมตอนที่แล้วก็กำลังเข้มข้นเลย เพราะว่าในโลกอดีตเนี่ยนุชนาถกำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงให้อุบากองที่รับบทโดยก๊อตจิรายุเข้าใจ ว่าเธอเป็นหญิงคนอื่นที่มาอยู่ในร่างของนางปิ่น ขณะที่ในโลกปัจจุบันค่ะนุชนาถก็ถูกนำตัวกลับมารักษาที่ประเทศไทย ซึ่งก็มีพระเอกก๊อตจิรายุตามมาคอยดูแลเธออย่างใกล้ชิดนะคะ และในวันนี้เรื่องราวจะเข้มข้นขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่านุชนาถจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งในร่างนางปิ่น และกลับเข้ามาซ้อมการแสดง แล้วก็พบว่าพระมหาอุปราชมีรับสั่งให้ทำการแสดงจากเรื่องรามเกียรติ์เพื่อใช้เป็นเครื่องมือหนุนการทำสงครามเก้าทัพ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ติดตามในจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีคืนนี้ ตั้งแต่เวลา 20:15 น.ถึง 3:10 น.
ชะตาขาด
ทางไทย PBS ค่ะ
นี่เองดูดวงใครวะ
อย่ากึดว่าโตเป็นนกอ่อนในกรง